กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอสแบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน เรามาดูกันครับว่าจะเป็นเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญคือ จำนวนการผลิตครับจะผลิตเยอะผลิตน้อยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ และเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วราคาจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับท่านเพราะว่าในระดับ UNC แล้ว ราคาเขาดีอยู่แล้วครับท่าน พูดกันตามตรงนะครับในนักสะสมมือสมัครเล่นเนี่ย น้อยคนนะครับแทบจะไม่มีด้วยซ้ำครับที่จะมี ในระดับ UNC แต่ถ้าผ่านการใช้แล้วมีแน่นอนครับจะมากจะน้อยแค่นั้นเองนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันครับท่าน ลักษณะของเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยดูดีครับเก้าเหลี่ยมนะครับนับดูก็ได้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9อย่างนี้นะครับท่าน นับจากตรงนี้นะครับด้านล่างเนี่ยขึ้นมาด้านบนหรือว่าจากด้านบน ตรงพระเศียรพระองค์ท่านแล้วไล่ลงมาแล้วก็ไปจุดหยุดที่เดิมนะครับมันได้อยู่กี่เหรียญ กี่ขอบครับ มันจะได้กี่เหลี่ยมท่านจะรู้เองเลยครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็เหมือนเดิมครับภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านเรามาดูบรมรูปพระองค์ท่านหน่อยสิครับ คมชัดแจ๋วครับสำหรับเหรียญนี้ครับสวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับไม่มีรอยขีดข่วนอะไรมากมายครับก็มีอยู่เหมือนกันครับ สำหรับเหรียญที่ผ่านกันใช้แล้วมันก็เจออยู่ซึ่งเหรียญนั่นแหละครับท่าน สวยงามเหมือนกันนะครับ เรามาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองของเหรียญนี้ครับขอบเฟือง นิกเกิลผสมทองแดงนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทเนี่ย เห็นความชัดเจนอยู่ตรงไหนไหมครับความชัดเจนสวยงามมากครับไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยครับสำหรับขอบเฟืองนี้นะครับ สวยงามจริงนะครับ เราพลิกกลับมาด้านนี้อีกทีครับ ด้านหลังครับมาดูด้านหลังแล้วกันนะ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2534ครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี 2534นี้ ก็ผลิตเยอะอยู่โอกาสนะครับ ส่วนตรงกลางนี่คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวราราม ส่วนด้านล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาหรับนะครับ และอีกจุดหนึ่งครับเนี่ยกระเบื้องครับนี่กระเบื้องครับ ท่านสังเกตกระเบื้องให้ดีๆนะครับ โอ้มีความแตกต่างอะไรไหมดูสิครับเห็นชัดเจนเลยครับสำหรับกระเบื้องครับ ผมว่าปากกาขีดนี้ติดตึกตึกตึกไปเลยครับเนี่ยครับแบบนี้โอเคมากครับสำหรับกระเบื้องครับ ตั้งแต่ เลข5ไปจนถึงหน้าประตูวัดนี่เห็นทุกจุดเลยครับท่านสำหรับ เหรียญ5 บาทปีวศนี้นะครับท่านเป็นเหรียญที่สวยงามอาการนะครับหายากมากเลยครับในปัจจุบันนี้จริงอยู่จะผลิตเยอะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากองกษาปณ์ได้เอาเข้าไปได้เท่าไหร่แล้ว ถ้าเอาไปเยอะก็คงจะหมดเร็วครับแต่ถ้าเอาไม่น้อยนิดๆหน่อยๆแล้วก็ คงอีกยาวครับที่เรามีเวลาเก็บนะครับ เหลือเวลาอีกเยอะแยะไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2534 นี้นะครับท่าน 2534 นี้ครับ พี่แบบนี้ทั้งนี้ชัดเจนนะครับ 2534 นี้ความหนาของเหรียญอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทพระเศียรเล็ก ปีพ.ศ. นี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่ 68,520,380 เหรียญนะครับท่าน 68,520,380 เหรียญนะครับท่าน สำหรับ ปีพ.ศ. 2534 นี้นะครับท่าน ในระดับ UNC ของข้อมูลเก่าที่เขาให้ตกที่เหรียญละ70 บาทต่อ1เหรียญนะครับท่าน แต่ตอนนี้ราคาขยับขึ้นสูงมากนะครับ เป็น100 บาทครับขยับขึ้นมาอีก3 บาทเป็น100 บาทต่อ1เหรียญนะครับถ้าท่านมีอยู่อนาคตท่านรุ่งแน่นอนเลยถ้าท่านมีนะครับ ส่วนผ่านการใช้แล้วครับเท่าไหร่เอ่ย20 ถึง 40 บาทตามเคยครับท่าน20 ถึง 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ